สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปการรีวิวโน้ตบุ๊กของทางร้าน nongbua turakit นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวโน้ตบุ๊กของค่าย SAMSUNG นะครับ อ่าเป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ body เป็นสีดำนะครับผม สภาพนะครับ สภาพใหม่มากนะครับ ยังไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับ รอยขีดข่วนน้อยมากนะครับ อ่า เดี๋ยวมาอธิบายองค์ประกอบของตัวเครื่องก่อนนะครับ ในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับ สายชาร์จรูเสียบสายชาร์จนะครับ อยู่ทางฝั่งขวาของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันกับ สาย วี จี เอ แล้วก็ ช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผม รวมไปถึงพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ หนึ่งช่องนะครับ ก็อยู่ด้วยกันกับพวกหูฟังแล้วก็เสียบไมค์นะครับ ส่วนด้านซ้ายของตัวเครื่องอยู่ ก็จะมี ดี วี ดี ROM นะครับ อยู่คู่กับ พอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สองช่องนะครับผม อ่า เดี๋ยวดูด้านภายในเครื่องครับ อ่า ภายในเครื่องนะครับผมหน้าจอไม่มีรอยขีดข่วนใดๆ มีปุ่ม ครบทุกปุ่มนะครับผม สภาพใหม่มาก เดี๋ยวเราดูการใช้งานด้านใน ตัวนี้ทางร้านลง Windows ไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ Windows ที่ลงให้จะเป็น Windows แปด นะครับผม แล้วก็จะมีโปรแกรมพื้นฐานในส่วนของการใช้ทำงานอย่าง Microsoft Office นะครับ หรือจะเป็นโปรแกรมท่องเว็บอย่างพวก Firefox Google Chrome นะครับผม เล่นหนังเล่นเพลงอย่าง GOM วี แอล ซี อะไรพวกนี้เราก็ลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ขุมพลังของตัวเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับตัว ซี พี ยู นะครับ จะเป็น AMD A แปด นะครับผม ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ มาพร้อมกับแรม หก กิกะไบต์ นะครับผม ดี ดี อาร์ สาม นะฮะ ในส่วนของความจุของฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวนี้ ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ นะครับผม อ่า ก็ ในส่วนของ Display Adapter นะครับ ก็ เป็นการทำงานที่เป็นคู่นะครับผม ก็จะเป็น AMD Radeon หกพันหกร้อย เอ็ม นะครับ กับ หกพันเจ็ดร้อย เอ็ม Series นะครับ ทำงานควบคู่กับ AMD Radeon เอช ดี หกหกสองศูนย์ จี นะครับผม ก็ประมวลผลกราฟิกควบคู่กันไปนะครับ ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับถ้าชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้งานได้อยู่ถึง สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งานแล้วก็การปรับแสงหน้าจอนะครับผม เดี๋ยวเรามา test การใช้งานเบื้องต้นก่อนนะครับ ฟังเสียงลำโพงซ้ายขวาก่อนเลย อ่าเสียงดังฟังชัดนะครับ เสียงออกชัดเจนนะครับ ต่อไปเป็นการ ทดสอบ แป้นพิมพ์นะครับ แป้นพิมพ์ถือว่าใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ในส่วนต่อไปจะเป็น ดี วี ดี ROM นะครับ การอ่านแผ่น อ่ารวดเร็วมากครับผม แผ่น ซี ดี อ่านเรียบร้อยครับ ส่วนต่อไปเดี๋ยวเรามาลองใช้งานการ ดูวิดีโอที่ความละเอียดสูงๆนะครับ ผ่าน YouTube กัน ในส่วนต่อไปนะครับ เราจะมาดู ในการเล่นคลิปวิดีโอความละเอียดสูงๆจาก YouTube นะครับ ระดับ High Definition หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผม อ่า ระดับ หนึ่งพันแปดสิบ พี กันเลยทีเดียวครับ ให้ดูถึงความลื่นไหลนะครับ ของภาพ เรียกได้ว่าเล่นได้ลื่นไหลไม่มีกระตุกเลยนะครับ ระดับความคมชัดสูง เหมาะสำหรับวัยรุ่นวัยทำงานที่ อาจจะอยากพักผ่อนในการดูหนังฟังเพลงนะครับ เวลาว่างนะครับ ก็ เอ เอ็ม ดี เอ แปด นี้ก็จะเทียบได้กับ ถ้าเป็น ของค่ายฝั่งตรงข้ามก็จะอยู่ในส่วนของ Core ไอ สาม ประมาณนั้นนะครับ อ่า ผมรีให้ดูเลย นะครับ นะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับผม ก็ สำหรับเจ้าเครื่องนี้นะครับ ทางร้านก็ มีการรับประกันนะครับ ให้หนึ่งเดือน นับตั้งแต่วันที่ลูกค้าซื้อไปเลยนะครับผม ก็ในส่วนรับประกันในส่วนของ ทางส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับ ก็ อุปกรณ์ที่ทางร้านเรา แถมให้นะครับผมก็จะมีในส่วนของกระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋าแบรนด์ของทางร้านเลย XP Charter นะครับ กระเป๋าบุฟองน้ำอย่างดีนะครับผม แล้วก็ นอกจากนี้ก็ยังจะมีอะแดปเตอร์นะครับผมสายชาร์จแท้ของตัว Samsung เขานะครับ ที่แถมไปให้นะครับ ก็สำหรับ ท่านที่สนใจนะครับผมก็ สามารถติดต่อเข้ามานะครับ ได้หลายช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นในทางส่วนของเพจ Facebook นะครับ ก็ search เลย XP Charter นะครับ หรือจะเป็น ถ้าจะมาด้วยตนเองนะครับ ผมก็โทรสอบถามเส้นทางนะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ เก้า สอง ห้า นะครับผม โทรสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ หรือไม่ว่าก็จะเป็นอาจจะที่ช่องทาง ไลน์ นะครับผม ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า แปด ศูนย์ นะครับผม ก็ เป็นโน้ตบุ๊กคุณภาพดี ราคาถูก เป็นสินค้าดีๆจากร้าน nongbua turakit อีกหนึ่งเครื่องนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ